zhryok is here นี่คือ Skibidi Toilet versus Cameraman นะ ตอนนี้ก็ทีมของ Skibidi ก็มาเยอะแล้วนะ แล้วก็มี Citizen เดี๋ยวเราจะอยู่ทีมของ Cameraman นะ ก็เรียกกล้องกันก่อนเลย ได้กล้องมาแล้วนะ มีอะไรเนี่ย ลูกสูบเหรอ ท้าทายอ๋อเป็นท่านะ เดี๋ยว อันนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือดื่มอะไป let's go ต้องเข้าจุดวาร์ปนะครับ เราจะลงเป็นที่ลงอ๋ออันนี้อ๋อไม่ต้องเข้าจุดวาร์ปนี่หว่านี่เป็นจุดของเรานะ มากับเพื่อนๆ cameraman เดี๋ยวเราไปจวดพวก Skibidi กันนะ โอ้โห มีตัววิ่งไวฮะ เฮ้ย โอ้โห โดน ไอ้บ้าเอ้ย ตัวมันโปรอ่ะ มัน มัน มันเติม มันเติม Robux ไอเนี่ย โอ้ย ปวดหัวว่ะ ตัวอย่างโกงเลย เฮ้ย มีคนเข้ามา อ๋อโอเค หยิบอาวุธขึ้นมานะ ลุกนี่คืออะไรเนี่ย เอา cancel cancel เดี๋ยวเราไปจวดกันนะ หวังว่าคงจะไม่เจอกับเจ้า เอ่อ Skibidi ที่มันวิ่งไวไอตัวเมื่อกี้นะไปไหน รอก่อนดี เอ้ย run boy run เรียบร้อยครับปะปะโบยแตกหนึ่งสวยพี่สวยอ๋อ cameraman ตัวใหญ่ เอ้ย แล้วทำไมผมมีทรงผมวะเนี่ย ทำไมทรงผมตัวผมมัน taste ดีจังเลย ใส่ชุดสูท ใส่ทรงผมแบบฟูๆนะ ลากไซปะเนี่ย ยังกับวัยรุ่นแบบไอ้ยุค วาย ทู เค ไม่ค่อยมีอีเวนต์อะไรแถวนี้เลยนะ ไม่ค่อยเกิดเรื่องอะไรหมายถึง <laughs> พูดซะอีเวนต์ไอ้ตรงนั้นอ๋อรู้สึกว่า cameraman ครองเมืองฮะตอนนี้ตัวใหญ่ๆตรงนู้นนะ cameraman ครองเมืองไอ้นั่นใคร โอ้โหไอ้ตัว speed นี่หลบครับหลบหลบหลบอย่าไปเฟรนเป้ามันเลย ตัววิ่งไวตัวนั้นน่ากลัวฮะ ตรงนี้เป็นจุดอ๋อนี่ไงเป็น เราต้องพยายามยึดจุดนี้ให้ได้ แต่ว่าเข้าไปเล่นเองไม่ได้นะซึ่งตรงนี้มีคนคุมอยู่ เดี๋ยวเราค่อยรอเข้าไปยึดนะ โอเค จุดข้างหน้าอีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราตามพี่เบิ้มไป ยึดธงฮะยึดธงให้เป็นสีฟ้า cameraman ของเรา พี่เบิ้มสายเติม คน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  คนใสนะคนใสคนอีสาน คนใสคนใสโอ้ย โดนยึดจุดถอยออกมาก่อนฮะ มันคงไม่ไล่เราหรอกใช่ไหมมันคงจะดูจุดไว้ไม่ดูจุดแล้วเพื่อนไปดูจุดเถอะ ไม่อย่ามาไล่อย่ามาไล่กู เฮ้ยอย่ามาไล่พี่เลย น้องเอ้ย ยึดจุดยึดจุดโอ้ยไอตัววิ่งไวตัววิ่งไว โอ้ไอตัววิ่งไวดูมันนัวจัดเลยฮะตัวใหญ่ของเราตัวแบก อย่างแย่อย่างแย่ Cameraman โอเคยึดจุดได้อีกครั้ง Skibidi Skibidi จริงๆอยากเล่นเป็นอยากเล่นเป็น Skibidi มันเปิดเพลง Skibidi ได้ มัน Skibidi โดบโดบ yes yes drip drip เฮ้ยโอ้ยโดนเสียบโดนเสียบ เลือดหายไปแล้วเดี๋ยว สดสดน้ำสดน้ำเพิ่มเลือด สดน้ำสดน้ำ เพิ่มเลือดเพิ่มเลือด เรียบร้อยฮะ เลือดไม่เพิ่มมันซดน้ำซดน้ำทำไมซดน้ำเพื่อเลือดไม่เพิ่มมันทักทายทักทายสวัสดีเพื่อน ถือป้ายถือป้าย ไอ้พวกนี้เป็นไอ้เอ่อพวกเอ่อไม่มีอะไรนะ แต่ว่าไอ้เนี่ยใช้ตีได้นะครับลูกสูบ ขนมเทสดี cameraman taste ดีของเราใส่ชุดสูทมาอย่างเท่เลย เฮ้ยโหไอตัวนี้ ก็จุดนี้น้อยนะ จุดนู้นก็ยังปลอดภัยดีนะ โอเคจุดนู้นได้มาแล้วนะ ข้างหน้าข้างหน้าก่อนนี้มันมันยังเป็นสีแดงเลยตอนนี้เป็นอุ้ยโอ้โหไอตัววิ่งไป ไอชั่ว โคตรโกงเลยแต่มันสู้ตัวใหญ่เราไม่ได้ตัวใหญ่เรายังโกงเลย แต่เราลองเล่นเป็น เป็นกล้อง cameraman อันนี้ อ้าวนี่เป็นไร เราอยู่ฝ่าย เราอยู่ฝ่าย cameraman นะแต่ว่า ไอ้นี่มันไม่มีกล้องในหัวตรงหัวว่ะ โอเคไปไป แล้วก็เอาไอ้นี่ฟาดหน้าอ้าวตรงนี้มีชุดเหรอ อ๋อได้ชุดได้ skill มา ลูกสูบทักทายถือป้าย มันถ้าได้ item ซ้ำนึกว่าจะได้ item ใหม่ ไปไปนัวดีกว่า จริงๆมันไม่ค่อยนัวนี่ฝ่ายไอ้ Skibidi มัน ไม่ค่อยเห็นแล้วมันก็ไอ้นี่ เอานี่ไงฟาดหน้ามัน ตายไปแล้วเนี่ย ลงไปคุยกับลากมะม่วง ไม่ตายเลย <coughs> ชาว cameraman เยอะเลยนี่นะ Skibidi ก็มี citizen อืม อ้าวจุดตรงนั้นโดนยึดละโหไอพวกโถส้วมมันเดินมาทางนู้นแล้วฮะ อย่างแย่อย่างแย่ เฮ้ยคนทำอะไรวะน่ะ อ๋อ โอ้ย Skibidi วิ่งไวเอ้ยไอตัวนั้นน่ากลัว เอาเซิร์ฟค้างเลยฮะซาวาลูโด ใครมันซาวาดูโดวะ ใครมาใช้เดอะเวิล เออเออเออโปลงมาเนี่ย เอาอ๋อมันเปลี่ยนวัน เปลี่ยนวันแล้วไอ้มันค้างนะเปลี่ยนจากกลางวันเป็นกลางคืน ทำยังไงครับแบบนี้ นัวเลยนัวนัวต้องนัวต้องนัว นัวไปนัวเข้าไปนัวเข้าไปเอ้ยได้หนึ่งได้หนึ่งโอ้ยโห รอดมาได้หนึ่งฮะ อย่างนัวอย่างนัวใส่นัว หนึ่งหนึ่งได้หมดใส่เดียวได้หมด อายุไม่เกี่ยว ใส่เดียวได้หมด เกราะกล้อง แล้วนี่คืออะไร นี่คือ ชุด อ่าโอเค ไป ถือลูกสูบไปฟาดหน้าพวกมันนะ Let's go Let's go Let's go ก็ตายไปหนึ่ง ไอตัววิ่งไวไอตัววิ่งไว ระวังระวัง อืม ตาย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 ไป อืม เนี่ยตัววิ่งไว Skibidi เอ้ยโดนเตะอะไรวะน่ะ เอ้ยมาหนึ่งหนึ่งได้หมดเสร็จเดียวได้หมดไอ้แมงมุม แมงมุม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 เออได้มาหนึ่งได้มาหนึ่ง พี่เบิ้มคอยช่วยฮะ เดี๋ยวเราเช็คซิว่าเรา เราฆ่าไปสามแล้วนะโอเค เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ผมนะ Skibidi ดอบดอบเยสเยส อยากเล่นเป็น Skibidi อยู่ จุดตรงนั้นเอ้าโดนยึดอีกแล้ว ไอ้มาไอ้โถส้วม ยึดจุด ยึดจุด เอ้า โอ้ยโดนเสกโดนเสกฮะตอนนี้ยังไม่ตายนะ เอ้าเอ้าเมื่อกี้เลือดเหลืออยู่ไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้ตายแล้วโอ้ นึกว่านึกว่าแค่โดนเสกกันตายจริง โคตรสวย ยึดจุดยึดจุดยึดจุด อะไรวะน่ะ โถส้วมมันเข้ามาในนี้ได้ไงวะ ลูกสูบมา ลุมฟาดมันลุมฟาดมัน นี่อะไรวะเนี่ยยังฟาดไม่ตายไปช่างมันเถอะ อาจจะเป็นตัวล่อก็ได้ เดี๋ยวเราวิ่งไปยึดจุดไอ้สีแดงตรงนั้นนะให้เป็นสีฟ้าเรา จะดูฟาดได้ไหมเนี่ยใครเนี่ย ฟาดหมด ไม่สนลูก อี วี ดี ดีจอบจอบเยสเยส โอ้ย ไอตัววิ่งไว จุดตรงนี้สีฟ้าแล้วเฮ้ยโดนวิ่งโดนวิ่ง ฟาดรัวฟาดรัวกลัวมันมากลัวมันมา มันจะมาทางไหน ค่อยๆดู จะเป็นฟ้าแล้วเอ้ยโดนเตะอย่าเตะกูอย่าเตะกู พี่เบิ้มใจเย็นพี่ ผมขอโทษพี่ผมขอโทษ อืม อืม ไปไปเดินเดินหาจุดยึดอีกฮะ ตรงนั้นเรากำลังโดนไอ้โถส้วมมันเข้ามาลุกราน ไป เอาลูกสูบฟาดหน้ามัน โอ้โหตัววิ่งไวตัววิ่งไว ตัววิ่งไวโอ้โหโคตรโกงอ่ะ โอ้ my crap เอาบับบับปุยเลยผมอะ ลงไปคุยกับลากมะม่วง ให้ตายเถอะ บับบับปุยโอ้จุดตรงนั้นโดนยึดอีกแล้วเดี๋ยวเราไปยึดจุดคืนนะ อืมต้องควรจะได้เอาลูกสูบฟาดหน้าใครคน ตายต่อหน้าเลย เฮ้ยโดนวิ่งไวเอาวิ่งไปไหนแล้ว เอ้ย ไอ้โถส้วมมันลุกลานที่เรา cameraman ต้องเอาไปยึดคืนโอ้ยไอ้ตัววิ่งไวอีกแล้ว ไอ้นี่มันตัวปรสิตนี่หว่าตัว parasite ตัวเล็กนะ มันจะสามารถควบคุมคนได้ อ่าเรา cameraman วิ่งตามหลังกันมาช่วยกันยึดจุด โอเค จุดทางโน้นนะ วิ่งไปต่อวิ่งไปต่อ อ้าวแล้วแถวนี้ไอ้พวกโถส้วมมันหายไปไหนแล้ววะ ยึดยึดยึด เรียบร้อยโรงเรียนไทเป Skibidi ดอบดอบ yes yes วิ่งต่อไม่รอแล้วนะ เอ้ย ฮัลโหล ทางนู้นมีอะไรเดินสำรวจดีไหมเนี่ยแต่โคตรไกลเลยขี้เกียจไปอะ แล้ว แล้วมันเหลือจุดอะไรให้ต้องยึดปะเนี่ยตรงเนี้ย ตอนนี้ ตรงนี้ตอนนี้เราเหลืออะไรให้ต้องทำ เพราะว่า จากที่ดูในวิสัยทัศน์ของเราแล้วจุดก็โดนยึดไปหมดแล้วนะเป็นสีฟ้าหมดแล้ว สีฟ้าของเราแล้วมีไอตัวแมงมุมม้ามานะมันมากับพวกเยอะเลยก็ผมมองดิครับ ผมมองดิครับผมมองดิครับผมมองดิครับ โอเคจัดการไปหนึ่ง อีกแล้ว โอเคแลกแลกกันไปนะเมื่อกี้เราได้มาแล้วก็เสียโอเควันนี้พอแค่นี้แหละเจอกันบาบปู